สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะคลาสกิก SKS นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นะครับผมก็จับมาจากตอนช่วงเช้าเลยนะครับผม ซึ่งนะครับผมก็มารีวิวตัวทาคานาชิริกะนะครับผมก็ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ แต่มันชื่อว่าริกะนะครับในอนิเมะนะถ้าที่ผมดูน่าจะใช่นะครับผมเออใช่แหละ ใส่ภาพ ใส่ภาพปิดตานะเออนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่ามันจะโหดหรือไม่นะผม ซึ่งนะผมก็ไม่รู้นะมันตีแบบ first หรือว่าตีแบบ full เอ โอ อี นะ อ่า เพราะมันเปิดมานะ ซึ่งก็ใช้เงินวางห้าร้อยนะผม โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจ skin ผมก็อะไรนะ มัน <laughs> มันก็แปลกๆนั่นแหละครับเออ เอาทำไหมถ้าไม่ทำไปวางลิกะอ่ะผมวางลิกะเลยนะ อ่ะมาเริ่มวางลิกะเลยดีกว่านะครับผมอ่ะจะวางบริเวณตรงนี้ดีไหมถ้าเป็น full เอ โอ อี อ่ะอืมวางไว้บริเวณนี้ ครับตีแบบ first นะครับ โอ้โหตีก็เร็วอยู่นะ เออ ก็นะครับผมได้เบสเริ่มต้นมาได้เบสหนึ่งพันวัตเดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ย นี่มึงสี่ดาวจริงปะเนี่ย <laughs> คือในอนิเมะนะมันมันเวอร์อ่ะเออ ซึ่งก็เวอร์ damage มันก็เวอร์อยู่นะครับพันหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วดูนะเอออย่างน้อยมันก็ยังตี first ตี เอ โอ อี นี้ผมว่ามันไม่น่าใช่แล้วแหละ ไม่น่าใช่แล้วแหละ ไม่น่าใช่สี่ดาวแล้วแหละเออ ขอดูการโจมตีมันหน่อยได้ไหม การโจมตีมันเป็นยังไง ปะ <laughs> ใช้ปืนยิง วัด ผมนี่งงเลยครับ อ่า งงจริง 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 เออ งงจริง โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มเงินอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า อ่าโอเคครับ เราจะผมจะขอ ขออนุญาตอัพบูมาแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งปืนมัน reload นานขนาดนี้เลยเหรอ คือผมชอบโมเดลเขาไหมอ่ะ โมเดลเขาก็บอกว่าผมก็ชอบอยู่นะ แต่แค่ผมมันแปลกๆอ่ะ เออ ผมมันไม่ได้ สมมติคือผมมันไม่ได้ยาวมาขนาดนี้นะ ในเรื่องนี้ความจริงผมแบบ เพียงๆหูมั้งเออมันก็ไม่รู้ว่าแต่ผมแต่ผมผมว่ามันฟูๆกว่าในอนิเมะนะ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะที่ผมติดตามอยู่เรื่องนึงเหมือนกันครับ ไม่มีอะไรในน่ารักกันแหละ ไฟหนูนี่แหละ เพื่อเราจะวางเซเวอร์นะ อ่า อ่าแล้วเอาขั้นต่อไปดีกว่า ขั้นต่อไปรับบวกได้ไปหนึ่งพันแล้วก็ไม่บวกอะไรเลยนะครับผม อ่า อัพไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ไปสองพันนะครับ นี่เลเวลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่เลเวลหนึ่งนะครับผม อ่า โอเคครับเราก็อัพเซเบอร์ไปหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่า เซเบอร์เพิ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ damage สองพันคือผมว่าน่าจะตี first หมดเลยนะตัวนี้คือมันคือผมยังไม่รู้เลยมันมันเอาเข้ามาได้ยังไงอ่ะผมคือลิกะนี่มันเรียกว่า ไม่น่าใช่อะ คือเรื่องมันมันมันเป็นแนวแอคชั่นไหมอ่ะมันเป็นแบบแนวเพอร์เจอร์มากกว่า เออเอาว่านะครับผมอ่ะตอนนี้เราจะอัพขั้นต่อไปนะบน damage พันหนึ่งก็ต้องใช้เงินหนึ่งพันนะอัพเลย โอ้ โอเคครับต่อไปนะครับผมขั้นต่อไปใช้เงินสองพันนะครับอู้หัวระยะยี่สิบไม่ได้ได้เลยเฮียเช่ ที่ผมรีวิวตอนเช้านี้ห้าดาวเท่านั้นใช่ไหมแต่ได้สี่ดาวนะเออมาดูนะว่าสี่ดาวใหม่จะชนะห้าดาวใหม่ไหมนะเออคือ damage มันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะดูขั้นก่อนนะมันใช้โอ้สี่ขั้นเองนะก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะ โอเคครับเปลี่ยนค่าทางการโจมตีใหม่นะครับผมไปดูเลยครับไปดูยังไงอ่ะบวก damage อ๋อไม่ใช่มันไม่ได้บวกระยะมันลบระยะ oh my god oh my god เลยนะแบบนี้ เอ่อผมว่าผมวางจีนอสช่วยหน่อยดีไหมผมว่าผมวางจีนอสช่วยบริเวณนี้หน่อยนะ เดี๋ยวนะผมอ่า เดี๋ยวผมจะมาวางไว้บริเวณด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมด้านหน้านะอ่า บรรยากาศยิงเลยนะอ่าเราจะลองอัพดูนะ อ่าเดี๋ยวผมอัพไปใหม่นะผมอ่าขาดตังค์นะรอแป๊บนึงนะ โอเคนะผมอัพไปนะผม มาเซเบอร์นะอ่าสวยงาม แล้วลองอัพดูนะผมอ่า มันดีแบบแบบ แบบแบบ แบบมึงเล็กไปไอสัตว์ เหมือนมาแบบเป็นตัวมีมวนะเออผมก็ไม่ชัวร์นะแต่คือมันต้องติดแบบติดเส้นเลยตัวเนี้ยติดอย่างนี้เลยเออ เดี๋ยวนะผมอัพเดี๋ยวเราสักสองขั้นหน่อยนะ ผมไม่ชัวร์มันตัวมีมนะแต่คือ damage มันแบบมั่วเลยอะ damage มันอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อผมได้กล่องขวัญมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โอ้ เนี่ยใส่ที่มือเนี่ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองอัพใหม่ดูนะ ยังไม่เชื่อในสายตาตัวเองนะ เดี๋ยวนะ แล้วผมก็วางเจนอสกันไว้ตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวจะแห้งก่อนนะผมเออ รอนะฮะ เราไปตีลาดดีกว่านะอ่ะ ครับ เราตั้งครับไม่มีอะไรมากโอเคเอาเว็บเคลียร์แล้วนะ โอเค อ่ะอัพไป เนี่ยองค์มันจิ๊ดนึงอ่ะเขาดูไปดิการโจมตีเป็นยังไงเอลอีแล้วนะตอนนี้ ไปดูดิ ในเรื่องที่แบบโคตรอลังการเลยโหพอผมเห็นวงเล็กๆผมรู้สึกผมเสียสายตา จริงก็ได้ผมพูดจริงก็เนี่ย โอเค ผมรู้สึกว่าโทกะยังรู้สึกโอเคเลยนะโทกะนี่เล็กกันในเช่นเล็กกว่าอีกอะ อืมเหี้ย จะลองอัพดูนะขั้นต่อไปเอ้ย น่าจะแกงนะผมเพราะขั้นต่อไปก็มีการโจมตีแล้วเป็นการเอาอะไรวะ เอาไปฟาดวะ เอาไม้กวาดหรือว่าอะไร น่าใช่แหละเดี๋ยวผมลองดู ไม้กวาดนะครับผมอ่ะ โอเคแล้วก็ไม่ได้แย่อะไรนะสำหรับผมนะอืม ก็ได้อยู่นะผมซึ่งตัวนี้ได้มีเจ็ดพันว้าว แรงนะผมแรงเลยนะผมคำเดียวก็แรงเลย มาครับผมมาคุยเพิ่มสักหน่อยนะฮะชีวิตแจ่มใส โดนไหมไม่โดนนะเฉียดนะโอเค จัดไปนะครับผม โบ โบได้เป็นเท่าไหร่ครับสองหมื่นเจ็ดเข้ม เจ็ดเข้มนะมาอยู่นะเออกะก็ ใครจะเอาไปรีวิวก็ เอาไปครับผมผมไม่เอาใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับผมผมไม่ได้ว่าเลยนะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็น่าจะถึงเวลาอันควรแล้วครับไว้เจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมส่วนถ้ามีตัวอะไรออกตู้ใหม่ๆก็จะสุ่มมานะครับซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับผมก็กล่องของขวัญสี่ดาวเพิ่งออกไปในตู้โกนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบาย เย่อาจจะสุ่มหน้าเย่